บัดได้มาเห็นหน้าได้มากราบได้มาพอครูบาอาจารย์พ่อครูชัชวาล สาธุดังๆเด้อ พร้อมกับครูบาอาจารย์ทุกท่านเป็นต้นว่าท่านอาจารย์ดอกเตอร์จรัสผู้ถวายเสียงสำเนียงใสให้พรมวลพวกเขาเจ้าคอยศิษย์สำนักเชตวัน นะเอาละเนาะตอนนี้ขอใช้เวลาจัก 2-3 นาทีท่านพ่อครู ถามว่ามีหยังอยู่ในใจบ่น้อง ในมือนี้ทั้งลงอาหารเพิ่นว่าอาจารย์สิกินข้าวกินข้าวมาหรือยังผมก็เลยเว้าคำว่าอิ่มอกอิ่มใจเด้น้อง ที่ได้มามือนี้ได้มาพอพบกันเด้น้องนะเห็นบรรยากาศตั้งแต่เช้ามีการรับนะ เกียรติบัตรหรือวุฒิบัตร วุฒิบัตรเด้อพี่น้องนำกันดอกทุกท่านยินดีนำรุ่นน้องรุ่นที่ 2/68 นี่แล้วถามพ่อครูว่ารุ่นน้องมีเท่าใดครับเพิ่นว่า20 คน เอาละเนาะตอนนี้บรรยากาศในตอนนี้เพิ่นว่าเป็นบรรยากาศแห่งความอบอุ่นและเป็นบรรยากาศแห่งบุญกุศลสิแถมป้อนจักกะน้อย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  ว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ สาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมต่อองค์พระไตรสามว่าพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธ นำหลังธัมมังนำนาสังฆาโยกัง นะขอเมตตาบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสากลโลกนี้เมตตาประสาทพรชัยให้พ่อครู ชัชวาลอีกทั้งครูบาอาจารย์ทุกท่านพี่น้องเชตวันในมือนี้โปรดจงมีอายุ ว่ายาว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 ยา สาธุ อายุยืนปานลำพร้าว อายุยาวปานลำตาลเด้อเด้อเด้อ โอ้ย ไปทางบกอย่าได้ข้อง ไปทางน้ำอย่าได้คา ขอให้มวลพี่น้องศิษย์เชตวันไปอยู่ไส ให้มีแต่คนฮักแพงแบ่งปัน ฮักแพงเมตตาเฮาดอกเด้อท่าน ไปทางบกให้ได้เงินเป็นบาทบาท ไปทางอากาศให้ได้เงินดอลลาร์ยูโร ชยตุภวัง ชยมังคลัง ชยมหามงคล จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ